โหลดได้ไหม
ห้องโกง
อ่าไปเพิ่ม
เชิญหน่อยใครสร้างห้องแล้ว
ในไดใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ใน Google Drive อะนะ
ได้ได้ได้กวนได้ได้
ทำได้
E I E โอเค
ต้อง reconnect ไหมเนี่ย
ก็แค่สลับ curve เองเก่ง
ถ้าสลับกลับมา
มาละเข้ามาละ
ชวนอีกทีดิ
อ้าวมันบอกไม่สามารถเล่นวิดีโอนี้ได้ what the fuck
ไม่ก็ดาวน์โหลดเอา
มันยังไม่แปลงไฟล์
ขอดาวน์โหลดเอา
ดาวน์โหลดเอา
มันยังไม่ผ่านการแปลงไฟล์มันยังเป็นไฟล์เอไอ้นี่อยู่
ที่เข้าได้ไหมพี่เจ
เข้าได้แล้วครับพี่วางไฟล์เมื่อกี้ <laughs> มันเลยมันยังไม่แสดงหน้าไฟล์ที่เป็นรูปอะไรไงให้ดาวน์โหลดเอา
กำลังโหลดอยู่
อ่า
มันโปรเซสฟรียังบ่ได้
เราเปิดอยู่ รูปสามครั้งถ่ายรูปผี
ทูบสามดอก
เปิดประตูทั้งทุกบาน
โมชั่นไม่
เทียนเก้าเล่ม
ถ่ายรูปฟุตปริ้น
ต้องก็ได้
บอกเหล็กไหลเอ้ย <laughs> อยู่กับพ่อเถอะลูก
โมชั่นไม่ต้องก็ได้มั้ง
เดี๋ยว ใครไปเปิดประตูหน่อยไปเปิดเปิดประตูเข้าก่อนพี่ไป
แล้วก็มีฟุตปริ้นด้วย
อะไรอ่ะพี่
พี่โดนลากหลายที <laughs> พอละ
อ๋อโดนดึงใช่ไหม อ๋อโดนดึงนี่
ไม่ได้หลายทีหรอกเพิ่งเพิ่งเมื่อกี้แต่ว่าหลายๆเกมที่ไม่ได้บ้านหลังนี้แม่งเป็นอย่างนี้แหละ
อันนี้ตั้งแต่เล่นมายังไม่เคยโดนดึงเลยนะ
พี่โดนจิกหัวไปเลยอะ
ไปซะ
อ้าว
เข้าไปก่อนมึงอะ
อย่างงั้นหาเคอร์เท่าที่หาได้ก่อนแล้วกัน อ่าตรงนี้มีเทียนนะตรงนี้มีเทียน
ไม่มีใครถือไฟแช็กไปสักคนอะ
ไม่ได้ถือครับ ใครขัดชิงมีดวะเมื่อกี้
ใครมากระชิกอะไร
มันไม่ดูดอะไรเลยตอนเนี้ย
อ้าว ตอนนี้ผมกับพี่ก้องวิ่งมาอยู่ชั้นสองคนที่ถือไฟใหญ่มีสองคนอยู่ชั้นสองหมดเลย
ผมผมต้องลากกับใครสักคน
เจอของเล่นต้องสาป เจอของเล่นต้องสาปอยู่ห้องนี้นะ
พี่โออยู่กับพี่เคชัวร์
ใช่
ไหนใครมือว่างมาถือหน่อยของเล่นต้องสาปอยู่ชั้นสองเนี่ย
ไม่ว่างครับ
ไอไอว่างอยู่นะ
มีเทียนอยู่นี่
สองคนนะไปด้วยกันเนี่ย
ไหนอะ เอ่อเคิร์ดอยู่ไหนพี่ก้อง
ห้องแรกเลยที่พี่เข้าอ่ะ
เนี่ยเหรอ
เออ
ไหนวะ
อยู่บนพื้นนั่นน่ะ
ไม่เห็นเลย
มันเห็นยังไงวะ
ไหนว่าเทียน
อ๋อนี่เหรอ
เออ
โอ้ยเฮียแม่งเปิดไฟแล้วสว่างไอ้สัตว์ไม่เห็นควัน
ไหน ไม่เห็นฟันเหมือนกัน
ไม่เห็นของควันก็แต่ก็ควรเห็นโมเดลนะ
ข้าไม่คู่ควร
โอ้ไฟแตก
อ้าวไฟแตกเลย
โอ้ย นี่นี่นี่กระจกกระจกโอ้ยนี่นี่กระจก
เออ
ใครมือว่างหยิบไปเลยไม่ว่างละ
ข้า
ไม่ว่าง
ข้าไม่คู่ควร โอเคกูถือได้ละ
เดี๋ยวก็คู่ควร อ่ะอ่ะ
อะ อะไรเสร็จ
ฮะ
อ่าไฟแช็กไฟแช็กจุดเทียนจุดเทียน
เทียนเหรอ?
อ๋อแล้วใครมาซื้อไฟบ้านมาสองอันวะน่ะ
ก็พี่ซื้ออันหนึ่ง
ผมกับพี่กองเนี่ย
ไอ้เก่ง ไอ้เก่งซื้ออีกอันหนึ่ง
โอเค
พี่ซื้ออีกอันหนึ่ง ผมขโมยของพี่มานี่ไง
อืม
โอเค
โอเคพี่คิดว่าเป็นไอเด็กเบสเหมือนเดิม
มันยังไม่ดูดอันนี้เลยอ่ะอายุอ่ะ
ไม่ใช่
แม้แต่
ทำไมคิดงั้นอ่ะพี่
แม้แต่เปอร์เซ็นต์เดียว
มันไม่ลดเลยอ่ะ
มันเท่าไหร่อ่ะ
อืมสิบเจ็ดสิบแปด
เพราะว่าเมื่อกี้เราทำเปิดไฟห้าดวงไง มันเลยเป็นไอ้เปรตนั่นอีกแล้ว
อีกแล้วอ่ะ เหี้ยแม่งบักปะเนี่ย พี่ว่าผมว่าผมว่ามันไม่เกี่ยวกับด่านแล้ววะเรากลับไปบ้านเล็กเหมือนเดิม
ใช่ขอตังค์คืนกันนะไอ้เด็กเหี้ย
เออเอาเอาเอารอบนี้เก็บตังค์ก่อนรอบนี้เอาตังค์คืน
เฮ้ยพี่โดนดึง
ฮะ
โอเคโอเค
อ๋อ
ชั้นสอง
ชั้นสอง แล้ว
หนังสด หนังสด
โอ้โหไกลไกลไกลเลย
ไม่ไกล ไม่ไกล
ห้องอ่าห้องห้องซ้ายห้องซ้าย
โอ้ไกลดิ
ฮะ อะไรเสร็จวะ?
ไกลอยู่อ่ะ
โอ้โคตรไกลอ่ะ
อ๋อ The Door เสร็จเหรอ?
เอาไม่ดูดเลยไม่ดูดด้วยไอ้เหี้ยเด็กเปรต
เควสเดอะดอเสร็จ
Wait on the Door เสร็จแล้ว
มันไม่ดูดไอ้นี่เลยอ่ะ particle อ่ะ
โอเค confirm ว่าเด็กเปรตตัวเนี้ย
โอเค
เอาดูดแล้วตรงนี้อ่ะเอ้าไปไหนแล้วแค่นี้
เดี๋ยวอยู่แล้ว
อื่นๆว่าไงบ้าง
อี เอ็ม เอฟยัง
ไม่ดูด
หนึ่ง อยู่เลย
ดูดไอ้นี่
เฮ้ยเฮ้ยสามสิบสี่สิบสามสิบสี่สิบ
มันดูดในห้องนี้อ่ะเอาไปแล้วหายไปแล้ว
ใช่สามสิบสี่สิบไม่ใช่เด็กเปรตแล้วมั้งนี่นี่อยู่นี่ห้าสิบห้าสิบตามมาตามมาตามมา
สามสิบ อะไรอะไร ตามไปไหนอ่ะ
อยู่ไหนอะ?
ขวาขวาเฮ้ยซ้ายซ้ายมาทางซ้ายพี่ยืนอยู่เนี่ย
ทางขวา เอาสะอ่า เจอแล้วเจอแล้ว
นี่เหรอห้องนี้เหรอ
ห้องนี้ห้องนี้ข้างในข้างในลึกข้างในลึก
เอาดูดแล้วดูดแล้วดูดแล้ว ดูดแล้วดูดแล้วเท่าไหร่พี่
นี่อย่าง
ถ้าถ้าเรตสาม
อุณหภูมิเท่าไหร่
ก็เตรียมตัวเลยนะ บอกก่อน ถ้า เรต สาม อะ เตรียมตัวโดนแทงเลยนะ
ดูดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย demon vampire ได้ได้
สวยสวยสวย
เฮ้ย
ไอ้มันไปดูดอีกแล้วอ่ะ
ละ
หายไปไหนแล้ววะ
ออกไปแล้ว
ไวจังวะ ไม่ยอมให้ดูดอายุเลย
เฮ้ยรอบนี้ได้ว่ะ
ได้
ห้องนี้
รอบนี้ได้
แล้วได้แล้ว
ห้องนี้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 ข้างหลัง
ได้แล้วห้า
อยู่ไหนอะ?
เออได้
ร้อยหนึ่งพัน
ห้าร้อยหนึ่งพันนะโอเคไปไปไปกลับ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 
ห้าร้อยเอง
กลับก่อนที่จะโดนกระทืบ
เร็วเลย Demon Vampire
เอา mirror มาด้วยโอเค
อือฮึ
โอเคมันอยู่หน้าบันไดเมื่อกี้มันนั่งยืนแอบมองเราอยู่
เอ่อไอ thermo เท่าไหร่นะพี่
อ่าอันอันสุดท้ายเลยครับ สี่ห้าบวกห้าห้า
สี่บวก โอเคเค
เอ่อ Ouija Side to Side
โอเค เป็นเป็นผีประเภทอบอุ่น senior ร้อนเลยแหละ
ไม่ใช่ไปทด ทดสอบเสียงกันดีกว่า
อี เอ็ม เอฟหนึ่งถึงสองปะ
อี เอ็มเอฟเท่าไหร่
หนึ่งถึงสอง
อี เอ็ม เอฟ ยังไม่ขึ้น
ถ้ายังไม่
หนึ่ง
ไปยัง
ขึ้นเป็นแบบว่า เพราะว่าหนึ่งถึงสองคือแวมไพร์
แต่จะขึ้นเลสสามอ่ะ <laughs> คือ demon
เลขสามนั่น
มอนทะเลสาบที่โดนแดง
ตัวตัวเสียบเลย คุณปินยังไม่เห็น
ไม่เห็นเลยเหมือนกัน
เอาว่ะรอบนี้เจอตัวตึงต้องให้แล้วอ่ะ
ไอ
ตัวเต็งบุเรงนองมาแล้ว
ไอแวมไพร์กลัวอะไรแวมไพร์ ใช้ได้ทุกอย่าง
กางเขนแน่นอนนะแวมไพร์ตอนนี้ <laughs> เอ้ยเอ้ย เราอะ
เอ้ย
สายเล่นหอกไม่ใช่เหรอ
แวมไพร์
มีดสั้นนะ
protect ได้
ฮะ
มีดสั้นไม่ใช่เหรอไปดิ
อันอัน อัน protect ได้ชัวร์มีแต่ของเคลี้ยงอ่ะอันอันแล้วก็ไอ้เครื่องพัดมากกับเครื่องแสง
อ๋อรู้แล้วมีดสั้นเอาไว้ใช้ในกรณีที่ว่าโดนมัน jump scare ต่อหน้าได้
แล้วก็ของที่ protect กับ and irritate คือของป้องกันทั้งสามอย่างเลย พระเยซู ธูปแล้วก็กางเขนถ้าเอาของปลาไปกันไม่ก็เอาเครื่องไฟไปกัน
อ๋อโอเคใช้ได้ทุกอย่างเนาะไอ้ผีพวกนี้ยกเว้นแค่เกลือธรรมดา
ครับของปลากันได้ทุกอย่าง
ห้ามใช้
ใช่ห้ามใช้เกลือธรรมดา
เฮ้ยพี่เคผมว่าคลิป
แวมไพร์ไม่ชอบ
ตัวเงิน
นี้แม่งคลิปนี้แม่งดูดีกว่าไอคลิปไอ้นั่นอีก
ไม่เป็นไร
แวมไพร์ไม่ชอบของเค็ม
แต่ผ่านไม่ชอบของเกลือไม่ชอบเกลือ ไม่เรายังไม่รู้ไงพี่ว่าไอ้นี่เป็นอะไรอ่ะ thermo
ไม่ไม่คือคือเราเราติ๊กมั่วแล้ว
ไอเออ
อี เอฟหนึ่ง
ดูของดอนได้ไงประเภทผีว่ามันอะไร
ไม่ขึ้น
โอเค
อ่ะ
โอโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เอาเครื่องค
โอ้ย
<laughs>
ลิปไปตรงนี้นะ
ครับผม
กูอยู่ข้างนอกเว้ย
เดี๋ยวคลิปมันจะนานไปสิบสี่นาทีห้าสิบสองเกือบสิบห้าวิโอเค
ไม่แดกโล
โอเคโอเค
อ่าถือว่าตัดเรียบร้อย
อะ มันวิ่งมาไหม ไม่วิ่งเนาะ
ไม่วิ่ง
เอ้ยดึงดึงกูอีกแล้ว
อ้าว <laughs>
โอ้ no
ลุยช่างดึงเลย
เฮ้ย
เฮ้ยนี่ไงอยู่ซ้ายอะไรวะแวมไพร์แวมไพร์
แวมไพร์แวมไพร์
แวมไพร์ดิไอหัวหัวฟูนะ
อยู่ไหนอยู่ไหนเนี่ย
แวมไพร์ครับเมื่อกี้มันไม่ไม่เห็นตาแดงตาแดง demon ตาแดงเมื่อกี้มันโผล่มาข้างประตูไม่ใช่เหรอ
ใช่หัวฟู
เค พี่เค พี่เคโดนดึงไปไหนเนี่ย
ผ้าคลุม
อยู่ห้องขวาห้องอาหาร
พี่พี่มาแล้วพี่กลับมาแล้ว
โอเค
แวมไพร์กลัวอะไรบ้าง
แวมไพร์ใช้ใช้ของปลาได้ทุกอย่างเลยของที่เคลี้ยงได้ทุกอย่างเลย
เอาเอา
แต่ว่าไอ้
ถ้าคิดกลัวเปล่า
พักคิดใช้ได้แต่ว่ามันไอ้นี่มันเป็น
เตรียมตัวรับมือ เฮ้ยเหี้ย
protect and irritate
อ้าย อ้าว โดนอะไรวะ
เอ้ยทาย โหแวมไพร์นี่หน้าตาแวมไพร์
<chuckles>
เห็นอะไรปักอยู่วะเห็นอะไรปักอยู่วะ
ถ่ายไป
อ๋อ
โอเค โอ้ยโอ้ย
อ้าว
เอ้าเฮีย
โอ้โผล่เลยมันโดนขังไว้ตรงนี้ปะเนี่ย
เออโหมันโดนขังไว้ตรงนี้ปะวะ
ไม่มีเนี่ยนะไม่มี footprint เลยอ่ะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ คือพี่ถ้ามันโผล่มาคือเรา สามารถสะกดมันได้จนกว่ากิจจะหายไป
Ghost Can you talk?
อ๋อ
ก็คือขอแค่ปักได้เว้ยเราทำได้ทุกอย่างครับตั้งแต่ถ้ากิจยังอยู่
Voodoo ไม่เล่นใช่ไหม Voodoo เนี่ย
ไม่ยังไม่มีเลย
อ้าว ไม่ได้เอาเข้าไปเหรอ?
โอเครู้รู้ประโยชน์ของกิจแล้วว่าใช้ทำอะไรได้บ้าง
มันยังไม่นั่นนะมันยังไม่ขยับดูดู
ใช้ขังผี
เอาเข้าไป ยัง
Don't interact ไปก่อนแล้วกัน
ถ้า don't interact ก็ต้องรอเรดิโอ
Radio Don't Interact ล่ะ ไม่มี
เรดิโอมันต้องสักอย่างอ่ะมันต้องเพื่อเพื่อดู good mood
อี เอ็ม เอฟ ก็ยังไม่ขึ้นเนาะ
เอ่อแวมไพร์วิธีกำราบคืออะไรบ้าง
อ่าเดี๋ยวนะ เท่าไหร่นะ อายุเท่าไหร่นะ
เทียน เอ่อห้าร้อยหนึ่งพันครับซีเนีย
Senior หนึ่งห้าร้อย หนึ่งพัน
โอเค
จุดเทียนเอ่อสองอันแรกสองอันแรกเหมือนกันจุดเทียนสามที่แล้วก็ใช้ใช้แฟลช
จุดเทียนผ่านไปแล้ว Light ไปแล้ว Light ไปแล้วเรียบร้อย Tethering Light ผ่านแล้ว
อะไรแล้วใช่ไหม เอาวิทยุไฟแล้วงั้นก็กางเขนกับธูป
ไล่แล้วไล่แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้คือมีอะไรอย่างอื่นอีกไหมมีอ่า อี เอ็ม เอฟ
อย่าง
อ่าอีกไม่ อี เอ็ม เอฟหนึ่งสองตัวละ
อี เอ็ม เอฟน่ะหนึ่ง หนึ่ง อยู่แล้ว
เออเพราะมันเป็น
footprint footprint ต้องเป็นบัตร
มันเป็นบัตรชัวร์แต่ว่าเรายังไม่เห็นเฉย
บัตรเซต
เรายังไม่เห็น
แล้วก็ particle
Particle ห้าร้อย หนึ่งพัน Ouija from Move from side to
โอวิ จา
ๆไฟกูดู
side
ไปดูกัน
doesn't interact อยู่ตอนนี้
แล้วก็เรดิโออ่ะ
Radio ยังไม่มี
ยังไม่ ไม่ได้ยินเลย
งั้นไปขอกัน
ไป
มา Let's go
มีใครถือกางเขนไหมเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งใครถือกางเขนไปบ้าง
เอ่อลืมถามไป ลืมถามไปว่าแวมแวมไพร์กลัวแวมไพร์กลัวพระคริสต์ป่ะ
ใช้ได้ทุกอย่าง
ถือถือกางเขนอยู่
ใช้ได้ทุกอย่างเอาเครื่องแสงออกไปก่อน
Ghost Can you talk
มาละมาละมาละ
อ้าวไม่ talk แล้วไอ้เหี้ย
ใครถือพัดมาขึ้นมาหน่อยครับเราจะใช้เราจะวัดกันด้วยไอ้นี่
พี่มีพี่มือไม่ว่าง
มันวิ่งมาแล้วนะ ไอ้เหี้ย เหี้ยกันหน่อย
ไหนอะ
โอเค มันทะลุมันทะลุ
ใช้ธูปไม่
มันทะลุ
เอาเมื่อกี้มันมันติดอย่างอื่นธูปไม่ติด
มันทะลุ มันทะลุ เมื่อกี้
ธูปไม่ติดธูปไม่ติดมันติดอย่างอื่น
แม่งเมื่อกี้ แม่งเมื่อกี้ของกันหล่นมือ
มันทะลุ เมื่อกี้ มันทะลุ
พัดมาออกไปใครมีกางเขนบ้างครับ
มีครับ
ผมมีกางเขน
ไม่มี
งั้นพี่กับผมอ่ะมามาวัดกันเลยว่ามันมันอารมณ์ไหน
สองคน
เราขอให้มันเล่นเรดิโอหน่อย
Ghost Can you talk
Can you speak?
Can you talk?
โอเค
โอเค
คำราม Aggressive แล้ว เรียบร้อย
aggressive แล้วแล้วก็
เอฟสี่งั้นใช้ธูป
ใช้ธูป แล้วก็
เป่าเทียน ทั้งหมด
Blow out <chuckles> ใครจุดไว้ไป
อืมขู่
ไปรับผิดชอบด้วยนะ
ทั้งหมด
ขู่ไอสัตว์ขู่ไอสัตว์
เป่าเทียนทั้งหมดที่คุณได้จุดเอาไว้
แล้วมันเป่ายังไง
<chuckles>
ไม่รู้ครับ
จุด E กด E กด E กด E ที่เทียน
อ๋อ แล้วก็เตรียมคน
ตอนนี้เหลือแค่เป่าธูปใช่ไหมเหลืออะไร
ธูป
ใช้ธูปครับ
เป่าเป่า ในทูบแล้วเป่าเทียน
ธูปก่อน ไอ้เหี้ย กันหน่อย
โอเคเป่าเทียนไปใครใครใครจุดไปเลยไปไปเป่าเทียนเดี๋ยวนี้
อ้าว ไป ใครจุดไปเลยครับ
มันยังอยู่ตรงนี้นะมันยังอยู่ตรงนี้มันยังอยู่ตรงนี้
ไปไปไปเป่าเทียนไปหาเทียนเป่าเดี๋ยวนี้เลย
เป่าเทียนสิครับ
เร็วๆมันยังอยู่ตรงนี้ไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว
โอ้ยผมไม่ได้เอาไฟฉายมาผม
มันมันขึ้นข้างบนแล้วมันขึ้นข้างบนไปแล้ว
ปรากฏได้นานอยู่นะ
ต้องถามก่อนเป่าไปจุดเทียนตรงไหนไว้บ้าง
อ้าวไม่รู้ใคร
นั่นเดี๋ยวดิ
ใครจุดแล้ว
ไปไปจุดอะไปเดินหาเลย
<chuckles>
ไอ้เย้ต้องเผาด้วย
โหถับ
ถือของกันไว้นะ
โอ้โหแม่งเอ้ยเจออยู่ทางนู้น
อ่า
มันโผล่ให้เห็นเนี่ย พี่ข้างบนกันไหมพี่
เดินมาด้วยกันหน่อยครับ
ผมซื้อของกันเตรียมเรียบร้อยละ
อยู่ชั้นสองแล้วเนี่ย
เกียไปขวากัน
แล้วก็มีไอเทมสะกดวิญญาณด้วย
ใครอยู่กูวะเนี่ย
ไปขวากัน
อยู่ชั้น สอง แล้วเนี่ย ไปเป่าเทียนมา
ผมผมผม
หนึ่ง อันแล้วเนี่ย
หาอยู่
มาเอ๊ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมามา
เฮ้ยมันเอาแล้วมันเอาแล้ว
มันเอากูแล้ว
เอา
มีของกันเปล่า
เอาใครอ่ะ
เอาของอื่นบังไว้
มี
มีมี
ก่อนนะ
อา
เอา
หลอกดาวน์
ไปไหนอ่ะ
ล็อกดาวน์
อยู่ชั้น สอง อะ เทียนมีอยู่ชั้น สอง อยู่
หาอยู่ตอนนี้หาชั้นแรกอยู่
เป่าเลยไปเป่าเลยถ้าเจอแล้ว โอเคครบแล้ว
เรียบร้อยพอ
โอเค ต่อไปพลาสมา
พลาสมาหมดยังอะ?
ยังเหลืออีกหนึ่ง
อาจจะยังนะ
วางเลยละกันเอออ๋อก็โฮลิสต่อด้วยโฮลิซอลเดี๋ยวโฮลิซอลมา
เดี๋ยวพี่ไปหยิบให้ อยู่ข้างในเลย
Horizon
เรามีแค่ซอล
เดี๋ยวเอาโปเกบอลไปให้ มือว่าง <chuckles>
ไหวไหม
ได้ได้ได้
ใครถือโปเกบอลนะ <laughs> เข้าไปพร้อมคนถือโปเกบอลเท่านั้น
Come and get me
We are friends
go
เฮ้ยโอ้โห โคตรน่ากลัวนะเอาจริงๆอ่ะไอ้ตรงเนี้ย
อะไร ยังไงเนี่ย
เนี่ยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม ช่องระบายอากาศ
ไหนอ่ะ
อืม
ไหนวะ
เนี่ยเนี่ยพี่พี่ย่อพี่ย่ออยู่เนี่ยพี่ย่ออยู่เนี่ย
เนี่ยข้างหน้านี่ ไอ้ผีผีตัวใหม่พี่เดอะคอนไอ้อะไรนะไอ้เดอะเดอะจูออน เอ้ยอยู่ซ้ายมี โอ้
มีจริง
มาแล้ว
ซ้ายซ้ายซ้ายมีมันอยู่เราทำบันได
พลาสมาก่อนใช่ไหม
อันนี้คือต้องอะไรนี่คือต้องทำอะไร
พัดมาครับ
พลาสมาพลาสมา
มาพัดมาต้องใช้พัดมา โอ้ของหลุด จับจับจับ
เอาใครจะทำอะไรเสร็จให้ทำเลยรีบทำ
โอ้เหี้ย
เอ้ามันทะลุตัว
แม่งเด้ง แม่งทะลุตัวเมื่อกี้
หมดแล้วจับแล้วต้องจับแล้ว
เนี่ยรอมันโผล่เนี่ยรอมันโผล่เนี่ย
แม่งทะลุตัวไอ้เหี้ย
รอมันมา
ไม่ไอ้นี่มันล็อกอยู่ไม่ใช่เหรอ
อ่ะ
อ๋อ
เออก็ล็อกอยู่ดิ
ใช่แต่ แต่ต้องรอมันโผล่ตัว
อ้าว
ต้องรอมันโผล่ตัว
อ๋อมันไม่เดียว
เบลอไปแล้วนี่ไงนี่ไง
รอยได้แวมไพร์แล้ว
บอกแล้วมันเนี่ยอิดมันใช้ล็อกอย่างเงี้ยแหละ
แค่ห้ามมันขยับ
แต่แต่ถ้าจะโยน